สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆชาวราศีธนูนะคะ สู่ช่อง Tarot Therapy by Tey ค่ะสำหรับวันนี้เรามาดูดวงให้เพื่อนๆชาวราศีธนูในช่วงของเดือนกรกฎาคม 2564 นะคะ เป็นดวงโดยรวมนะคะ อาจจะมีพลังงานที่ตรงบ้างหรือไม่ตรงบ้าง อาจจะสลับกันนะคะ ยังไงก็ใช้วิจารณญาณด้วยนะคะ เพื่อนๆชาวราศีธนูนะคะ หรือเพื่อนๆที่เกิดระหว่างวันที่ 12 พฤศจิกายน จนถึง 21 ธันวาคมนะคะ เรามาดูกันค่ะพลังงานภาพรวมของคุณในช่วงเดือนกรกฎาคม เรื่องของการงานการเงินนะ ตัวตนใบแรกของคุณเรื่องการงานการเงินขึ้นมาเป็น The Lovers เลยนะคะ น่าจะได้มีการเจอ partner ที่ดีนะคะ ในเรื่องของการทำงานนะคะ อาจจะเป็นเพศตรงข้ามนะคะ หรือคุณได้มีการลงทุนทำอะไรกับคนที่คุณรักนะจ๊ะ The Hierophant Ten of Wands Three of Pentacles นะคะ Three of Cups ค่ะ The Star ค่ะ ปิดท้ายด้วย Two of Pentacles นะคะ ในช่วงของเดือนกรกฎาคมนี้นะคะ ชาวราศีธนูนะคะ ในเรื่องของการเงินการงานนะคะ แนะนำให้ เข้าวัดเข้าวานะคะ สวดมนต์นั่งสมาธินะคะ ขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณนับถือนะคะ ท่านจะช่วยส่งเสริมคุณในเรื่องของการงานการเงินเป็นอย่างดีเลยแหละ เงินจะแบบว่า อ่ะเข้ามานะจ๊ะ แล้วก็มีการเฉลิมฉลองนะคะ มีในเรื่องของการ ตัวงานเนี่ยจะเข้ามาเยอะมากทีเดียวล่ะในช่วงของเดือนกรกฎาคมนะคะ บอกเลยว่า ทำงานจนหลังแอ่นเลยทีเดียวนะคะ <laughs> สำหรับชาวราศีธนูนะ ตัวเงินก็มีเข้ามาเรื่อยๆค่ะ ถึงแม้ว่าจะไม่ใช่เงินก้อนใหญ่อะไรเนาะ แต่เตยมองว่ามันก็ดีตรงที่ว่ามันมาเรื่อยๆนะ แล้วคุณก็จะมีการเฉลิมฉลองกับเพื่อนฝูงนะคะ ได้เจอใครในสังคมใหม่ๆนะคะ มีมิตรภาพดีๆนะคะ ทำให้คุณมีความสุขมากทีเดียวนะคะ ปัญหาเนี่ยนะคะเตยคิดว่า มองว่าเป็นปัญหาไหม เตยคิดว่าอาจจะไม่ใช่ถึงขนาดว่าเป็นปัญหานะคะ แต่สิ่งที่ทำให้คุณน่ะ จะต้องแบกภาระไว้ หรือว่ามีงานเข้ามามากจนคุณเหนื่อยเนี่ย เพราะว่าคุณมีชื่อเสียงนะคะ มองว่าเป็นเรื่องดีนะ ไม่น่าจะเป็นถึงขนาดเป็นข้อที่ไม่ดีหรืออะไรนะคะ เพียงแต่ว่าไอ้สิ่งนี้มันอาจจะทำให้คุณต้องโหมงานหนักสักหน่อยเท่านั้นเองนะคะ ลองหาช่องทางดูนะคะ ที่จะขยับขยายอย่างเช่นว่าเนื้องานของคุณเป็นอย่างไร ก็อาจจะมีการโปรโมทมากขึ้นนะคะ อาจจะมีการทำไลฟ์ มีการอัดคลิปลง YouTube อะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ ก็จะเพิ่มช่องทางในการที่จะทำให้คุณเป็นที่รู้จักมากขึ้นนะคะ ในเรื่องของตัวเงินนะคะ เตยคิดว่า ด้วยความที่คุณน่ะมีชื่อเสียงแล้วก็อาจจะมีการเข้าสังคมใหม่ๆด้วยนะคะ อาจจะต้องหมดเงินกับตรงภาษีสังคมนะคะสักนิดนึงนะคะ ก็เลยอาจจะมีภาวะของการหมุนเงินในช่วงของเดือนกรกฎาคมสักนิดนึงนะคะ แต่เตยก็คิดว่าก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะคะ ที่คุณมีรายได้เข้ามานะคะ ก็ยังมีให้หมุนแหละว่าง่ายๆนะจ๊ะ ถึงแม้ว่าจะไม่ได้เป็นเงินถุงเงินถังอะไรนะคะ แต่เตยคิดว่ามองว่าเป็นเรื่องดีดีกว่านะคะ ที่มันมีเข้ามาเนาะในสภาพเศรษฐกิจแบบนี้นะคะ แล้วก็อยากจะเน้นอีก นิดนึงนะคะ ตรงที่ คุณเนี่ยอาจจะ นั่งสมาธินะคะ แล้วก็สวดมนต์นะคะ อย่างที่เตยบอกเนี่ยแหละนะคะ แล้วก็อาจจะ มีการให้ความรู้คนอื่นด้วยนะคะ ในสิ่งที่คุณมีความรู้เป็นพื้นฐานอยู่แล้วนะคะ ใครที่เป็นครูบาอาจารย์นะคะ หรือใครที่อยากจะมาสายแบบยูทูบเบอร์หรือ เน็ตไอดอลหรืออะไรแบบนี้นะคะ เพิ่ม การที่ให้ความรู้กับคนอะไรอย่างเงี้ย เพิ่มเติมก็จะทำให้ตัวคุณเนี่ย ปังมากขึ้นนะคะ สำหรับชาวราศีธนูนะคะ เรื่องของการเงินการงานในช่วงของเดือนกรกฎาคมก็จะประมาณนี้อ่ะลืมจ้า มาดู Angel Answer กันหน่อยค่ะ ในเรื่องของการงานการเงินนะคะ ขอคำแนะนำจาก Angel Answer 1 ใบนะคะ ในช่วงเดือนกรกฎาคม ให้กับชาวราศีธนู Perfect timing โอ้โห ช่วงเวลาที่สมบูรณ์แบบค่ะ บอกเลยว่าคุณจะปังมากนะคะสำหรับชาวราศีธนูนะ ในช่วงของเดือนกรกฎาคมนะคะ Moonology ว่าอย่างไรเอ่ยสำหรับชาวราศีธนู ในเรื่องของการงานการเงินจ้า อ้าว ออกมา2ใบอะ2ใบก็2ใบนะจ๊ะ Emotion are running high ค่ะ แล้วก็อะ time to give rather than take นะคะ แต่คิดว่า คุณจะมีความสุขแบบ maximum เลยนะคะ อารมณ์ความรู้สึกของคุณจะแบบ พลุ่งพล่านมากเลย เพราะว่า มันเป็น perfect timing ของคุณไงนะ บอกได้เลยว่าคุณจะมีความสุข แล้วก็อย่างที่เห็นกันว่าคุณจะมีโอกาสได้เฉลิมฉลองอะไรแบบนี้ด้วยนะ ดูมีความสุขนะคะ แล้วก็ช่วงเวลานี้นะคะ จะเป็นช่วงเวลาที่คุณได้เรียนรู้ในการรักตัวเองดูแลตัวเองนะคะ คือต้องเริ่มจากการดูแลตัวเองรักตัวเองให้ดีก่อนนะคะ อาจจะต้องดูแลในเรื่องของสุขภาพ อาหารการกินนะคะ ก่อนที่จะ ไปมอบความรักให้กับใคร ไปดูแลใครอะไรแบบนี้นะ เริ่มต้นที่ตัวเองก่อนอะไรแบบนี้นะคะ ก็congratulation ด้วยละกัน ดูแล้วคุณจะมีความสุขมากๆเลยแหละสำหรับชาวราศีธนูในช่วงของเดือนกรกฎาคมนะจ๊ะ โอเค เรามาต่อกันที่ความรักของคนโสดชาวราศีธนูเลยนะคะ ความรักของคนโสดชาวราศีธนูจ้า ในช่วงของเดือนกรกฎาคมความรักของคนโสดชาวราศีธนูจะเป็นอย่างไรนะคะ โอเคค่ะ ตัวตนของคุณ ว้าว Ten of Pentacles ต้องพูดไหมเนี่ย <laughs> รวยจ้ะ รวยเลย โสดและสวยและรวยและแบบหล่อปังมากนะคะ ครอบครัวของคนคุณที่คุณรักมีความสุขแบบแม็กซิมัมเลยทีเดียว แล้วมีความมั่นคงทางด้านการเงินมากๆด้วยนะคะ Page of Cups ค่ะ Six of Cups Two of Pentacles นะคะ Four of Cups ค่ะ The Hangman นะคะ Five of Swords ค่ะ Five of Pentacles ค่ะ Eight of Wands ปิดท้ายด้วย Knight of Wands นะคะ ก็ในเมื่อ Lucky in Game แล้วอะเนอะความรักอะ จะหวังให้มัน <laughs> จะหวังให้มันลัคกี้ไปซะทุกเรื่องมันก็คงจะยากนิดนึงเนาะมา คุณนะคะ ที่ผ่านมานะสำหรับชาวราศีธนูนะเตยคิดว่าคุณน่าจะไปเจอกับความสัมพันธ์ที่มันไม่ค่อยชัดเจนหรือยังยึดติดยังเบื่อหน่ายยังไม่ move on อย่างเต็มที่หรือมีใครในใจนะมีใครเข้ามาก็ไม่ชอบไม่อยากคุยไม่อยากคบหาไม่อยากเปิดใจกับเขานะคะ แต่ดูแล้วสิ่งที่ผ่านมาเนี่ยมันก็เหมือนกับว่า คุณได้ไปเจอกับความสัมพันธ์ที่มันไม่ได้มีแค่เราสองคนน่ะมันมีบุคคลอื่นที่เข้ามาแสดงความคิดเห็นหรืออาจจะเข้าเป็นมือที่ เป็นมือที่3ที่4ที่5อะไรอย่างนี้ด้วยวุ่นวายนะคะแล้วก็มีการทะเลาะมีการพูดจากันรุนแรงอะไรแบบนี้ด้วยนะคะมีต่างคนต่างมีอีโก้อะไรแบบนี้ด้วยหรือมันก็เป็นการทะเลาะแบบคนหมู่มากเข้ามาวุ่นวายกับความสัมพันธ์นี้นะคะทำให้คุณรู้สึกแบบเข็ดเลยอะที่จะมีความรักหรือเปิดใจให้ใครอะไรแบบนี้นะคะ ราศีธนูนะคะในช่วงปัจจุบันนี้นะแต่คิดว่าคุณมีความสุข มากๆเลยนะคะกับเรื่องของตัวเองเรื่องเงินของตัวเองน่ะ แต่คิดว่าการเงินน่ะมันก็ยังมีให้หมุนกันอยู่นะคะเพราะว่าตัวคุณเองคุณก็มีหนี้สินพอสมควรแต่ถามว่าตัวเงินที่มันเข้ามาเนี่ยเตยก็มองว่ามันก็ทำให้ตัวคุณน่ะมีความรู้สึกว่าโอเคชีวิตฉันมั่นคงแล้วนะคะอาจจะมีเรื่องของความรักเข้ามาบ้างมีใครเข้ามาจีบมา เรียกว่าอะไรมาหยิบยื่นความรู้สึกดีๆให้คุณบ้างมีมาพูดคุยกันบ้างเพียงแต่ว่าคุณน่ะไม่ได้เหมือน ไม่ได้พร้อมที่จะโฟกัสในเรื่องของความรักสักเท่าไหร่อะไรแบบนี้นะคะแต่มันก็มีเข้ามาให้ชุ่มชื่นหัวใจกันบ้างแหละนะคะดูแลอาจจะมีพลังงานเก่าๆด้วยนะคะที่เข้ามานะคะอาจจะมีเรื่องของการเงินที่ยังต้องพูดคุยกันอยู่ภาระหนี้สินเก่าๆที่ยังต้องพูดคุยอะไรแบบนี้นะคะก็เลยยังทำให้มีโอกาสที่คนเก่าๆยังหาช่องทางในการเข้ามาติดต่อคุณได้นะคะแต่คุณก็ดูไม่ได้แบบ ให้ค่าอะไรมากเอาจริงๆเพราะว่ามันเหมือนคุณรู้สึกว่า คุณไม่ได้พร้อมที่จะมอบโอกาสอะไรให้ใครหรอกคุณอยากจะไปเริ่มต้นใหม่ซะมากกว่าถ้าเป็นเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ ในเรื่องของอนาคตนะคะชาวราศีธนูในเดือนกรกฎาคม 2564 นะเตยคิดว่ามันก็จะมีการได้พบปะพูดคุยพบเจอกับคนเก่าๆนะคะคนใหม่ก็เข้ามาคนเก่าก็มีนะจ๊ะคนเก่าเนี่ยดูแล้วจะเป็นคนที่เก่าจริงๆล่ะนะคะอาจจะเป็นคนที่เป็นเพื่อนสมัยเรียนนะคะหรืออาจจะเป็นแฟนเก่าด้วยก็ได้คนที่เคยมีประสบการณ์ดีๆร่วมกันมาก่อนแต่ความสัมพันธ์มันได้จบไปแล้วอะไรแบบนี้นะคะ คิดว่าต่อให้กลับเข้ามาพูดคุยกันในครั้งนี้แต่คิดว่าคุณก็ยังไม่ได้พร้อมที่จะเปิดใจให้เขาเพราะคุณก็ยังไม่รู้ว่าคุณจะแบบเปิดใจให้เขาได้หรือเปล่าหรือว่า คุณควรจะให้โอกาสเขาดีไหมและท่าทีเขาเองก็ไม่ได้ว่าชัดเจนอะไรแบบนี้ด้วยนะคะแล้วอีกอย่างหนึ่งอ่ะตัวงานของคุณก็ปังมากๆด้วยคุณอาจจะไปโฟกัสในเรื่องของการงานมากกว่านะคะการงานของคุณมีการขยับขยายนะคะมีการแบบโอ้โหมีไฟมากๆกับเรื่องของการงานนะคะ แล้วดูมีเกณฑ์เดินทางด้วยนะคะ แล้วก็มีการพูดคุยสื่อสารกับ หลายๆคนด้วยค่ะน่าจะมีคนมารุมจีบคุณเลยด้วยซ้ำนะคะน่าจะมีคนเข้ามามากกว่า1คนด้วยนะคะในช่วงเดือนกรกฎาคมสำหรับคนโสดชาวราศีธนูนะคะแต่อย่างไรก็ตามก็แนะนำให้โฟกัสในเรื่องของตัวเองก่อนการงานของตัวเองก่อนนะคะเพราะดูแล้วการงานของคุณกำลังจะไปได้ดีปังมากๆเลยทีเดียวนะคะเพราะฉะนั้นรักตัวเองดูแลตัวเองให้ดีก่อนดีกว่าก่อนที่จะไปเปิดใจรับ ใครเข้ามาเนาะ แล้วก็ให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์กันไปนะคะ Angel Answer นะคะว่าอย่างไรกับชาวราศีธนูคนโสดในเรื่องของความรักค่ะ ในช่วงของเดือนกรกฎาคม Look for a sign ค่ะเนี่ยนะคะเตยคิดว่าคุณไม่จำเป็นที่จะต้องรีบร้อนนะคะถ้าคนคนนี้คือคนที่ใช่จริงๆคุณจะได้รับสัญญาณนั้นเองนะคะจากเบื้องบนอะไรแบบนี้นะคุณจะรู้สึกได้เองคุณจะมีเซนส์เองว่าโอเคคุณควรจะเปิดทางให้เขาเข้ามาในชีวิตนะคะ Moonology ว่าอย่างไรเอ่ย Moonology ขอหนึ่งใบให้กับความรักของคนโสดชาวราศีธนูค่ะ Balance Spirituality and Practicality นะคะ ไม่เคยหยิบได้ใบนี้เลย เป็นเรื่องของการที่คุณจะต้องปรับสมดุลในตัวเองค่ะนะคะในเรื่องของ จิตวิญญาณและการฝึกฝนตัวเองพัฒนาตัวเองนะคะคุณจะต้องดูแล้วน่าจะต้องเป็นอารมณ์ที่แบบว่าดูแลตัวเองพัฒนาตัวเองทั้งในเรื่องของจิตวิญญาณในการฝึกสมาธิฝึกจิตใจนะคะให้มีความสุขสงบอยู่ตลอดแล้วก็มีการที่จะต้อง balance ตัวเองในเรื่อง ของร่างกาย physical ของคุณด้วยอย่างเช่น ถ้าคิดออกตอนนี้เลยนะคะแต่มองว่าอาจจะเป็นเรื่องของโยคะ balance นะคะทั้งร่างกายแล้วก็จิตใจปรับสมดุลอะไรประมาณนี้แต่ถ้าใครไม่ได้ชอบการโยคะนะคะก็ลองฝึกนั่งสมาธิดูสั้นๆง่ายๆวันละ5นาที10นาทีนะคะแล้วก็หาเวลาออกกำลังกายหรือทานอาหารที่มีประโยชน์บ้างอะไรอย่างนี้นะคะส่วนในเรื่องของการงานนะคะก็ลองแบบว่าฝึกฝนใช้เวลาเรียนรู้กับมันดูนะคะแล้วก็อาจจะมีการเขียน plan นะคะอาจจะเป็นweekly plan ว่าวันนี้เราต้องทำอะไรยังไงบ้างวางแผนกับ เป็นการฝึกฝนตัวเองให้มีการเขาเรียกว่าอะไร มีความเป็นมืออาชีพในเรื่องของการทำงานมากขึ้นนะคะ แล้วก็หาเวลา ที่จะพักผ่อนจิตใจในเรื่องของการเข้ามุมนะคะ <laughs> สงบจิตสงบใจตัวเอง balance ตัวเองบ้างก็จะดีมากๆเลยนะคะสำหรับคนโสดชาวราศีธนูนะจ๊ะ โอเคค่ะ เรามาต่อกันที่ความรักของชาวราศีธนู คนมีคู่นะคะ ชาวราศีธนูคนมีคู่ ความรักของคุณในช่วงของเดือนกรกฎาคม 2564 ค่ะ มาดูกันค่ะ โอเคค่ะ มาดูตัวตนของคุณกันนะคะ ว้าว Ace of Wands นะคะ ตัวคุณตอนนี้น่าจะโฟกัสในเรื่องของการงานนะคะ หรืออาจจะมีแผนในการเดินทางท่องเที่ยวกับคนที่คุณรักนะคะ หรืออาจจะทำงานร่วมกัน มีการส่งเสริมกันในเรื่องของหน้าที่การงาน Queen of Pentacles ค่ะ Ace of Cups ค่ะ The Hermit The Sun ค่ะ King of Cups ค่ะ Six of Wands Seven of Cups นะคะFour of Swords แล้วก็ปิดท้ายด้วย Nine of Cups นะคะ เอ๊ะ ความรักนี่มีคู่จริงหรือเปล่า ทำไมสัมผัสได้ถึงระยะทางที่มันต้องไกลกันอะหรือภาระหน้าที่การงานนะคะ แต่คิดว่าที่ผ่านมาสำหรับชาวราศีธนูนะคะ คุณอาจจะ ไปโฟกัสในเรื่องของการงานมากเลยนะคะ เพราะว่าการงานของคุณเนี่ยค่อนข้างที่จะดีแล้วก็มีชื่อเสียงนะคะ ปังมากๆล่ะนะคะ อาจจะเป็นเพราะว่าคุณมีโปรเจกต์งาน การลงทุนอะไรที่คุณรออยู่ในใจนะคะ มันก็เลยเหมือนทำให้ความรักเนี่ยมัน drop ลงไปนิดนึง หรืออาจจะมีในเรื่องของการ รักทางไกลด้วยก็ได้อะไรแบบนี้นะคะ อาจจะติดที่ระยะทางหรือเวลาที่มันไม่ตรงกันนั่นเองนะคะ โอ้อาจจะแบบว่า กลางคืนที่นั่นเช้าที่นี่อะไรแบบนี้นะคะอาจจะเป็นอะไรที่แบบประมาณนั้นนะคะ ตอนนี้นะคะมีการกระทำวางแผนอะไรสักอย่างหนึ่งเกี่ยวกับเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะ หรือคุณอาจจะไปโฟกัสในเรื่องของการงานและการศึกษาจริงๆทำให้ความรักเนี่ยมันดูมีระยะห่างกันมากขึ้นนะคะแต่เตยมองว่ามันก็ไม่ได้ถึงขนาดที่ว่าคุณจะมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งอะไรกันเพียงแต่ว่าเหมือนต่างคนต่างเข้าใจกันว่า ต่างคนต่างมีภาระหน้าที่มีความฝันมีความอยากจะทำสิ่งนั้นสิ่งนี้ให้เป็นจริงอะไรแบบนี้นะคะ โอ้ดูแล้วคุณน่าจะไปโฟกัสในเรื่องของการเงินนะคะหรือถ้าใครที่กำลังรอใครที่มีอยู่ในใจอ่ะ คุณก็ค่อนข้างที่จะเหมือนเก็บเขาไว้ในใจแล้วก็รอให้ถึงเวลาแล้วค่อยมาเจอกันอะไรแบบนี้ดูแล้ว ลักษณะน่าจะเป็นการที่มันอยู่กับ คนละพื้นที่อะไรแบบนี้นะคะโอ้แล้วก็ติดต่อสื่อสารกันด้วยผ่านสื่อออนไลน์อะไรแบบนี้นะคะ ดูแล้วต่างคนต่างจะเข้ามุมเพื่อที่จะไปพัฒนาตัวเองในช่วงนี้นะคะ แต่ หน้าไพ่ไม่ได้บอกหรอกว่าคุณน่ะยังรักกันอยู่หรืออะไรกันอยู่แต่เตยมองไม่เห็นถึงการที่จะมีปัญหาทะเลาะกันอะไรแบบนี้นะคะเตยก็เลยคิดว่าจริงๆแล้วมันอาจจะเป็นในเรื่องของระยะทางมากกว่าแต่ยังไงก็อย่าลืมเติมความหวานให้กันบ้างนะคะ เพราะยังไงก็ ด้วยความที่มันมีปัจจัยอื่นๆเข้ามาเสริมทำให้คุณทั้งคู่เนี่ยมีความห่างกันอยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นก็อย่าลืมส่งคำพูดดีๆส่งข้อความดีๆให้กันและกันนะคะความรักมันจะได้พัฒนาไปได้เนาะเพราะว่ายังไงคุณทั้งคู่ก็ยังรักกันนะคะในช่วงของเดือนกรกฎาคมนี้นะคะคนมีคู่ชาวราศีธนูลัคนาธนูเนาะ เตยคิดว่า คุณจะ รักและคิดถึงคนคนนี้มากขึ้น อาจจะแบบว่าอยู่ดีๆก็รู้สึกตัวอาจจะเข้ามาดูคลิปนี้แล้วอุ๊ยไม่ได้แล้วฉันต้องเติมความหวานให้คนคนนี้แล้วอะไรแบบนี้นะคะดูแล้วน่าจะ มีการหยุดนิ่งเหมือนอยู่ดีๆความสัมพันธ์มันดูแล้วน่าจะเป็นอะไรที่อยู่กันคนละพื้นที่จริงๆเนาะมันก็เลยมีความนิ่งๆกันไปในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะต่างคนต่างอยู่ต่างคนต่างโฟกัสในเรื่องของตัวเองซึ่งเตยมองว่าจริงๆความสัมพันธ์มันยังไปต่อได้เพียงแต่ว่าคุณอาจจะต้องรักษาน้ำใจกันมากยิ่งขึ้นนะคะเพราะว่าดูแล้วมันมีความคิดถึงมีความรักต่อกันอยู่นะคะเพราะฉะนั้นก็พยายามพูดคุยติดต่อสื่อสารกันอย่านิ่งให้มากนะ เรามาดูกันที่ Angel Answer กันหน่อยดีกว่านะคะสำหรับชาวราศีธนูคนมีคู่ในช่วงของเดือนกรกฎาคมนะคะ ขอ1ใบนะคะ อุ้ย โอเค มันหล่นออกมาแล้วนะคะ In the near future ค่ะ โอ้ ถ้าใครกำลังรอคอยในเรื่องของระยะทางการเดินทางหรือการได้ใช้เวลาร่วมกันนะ นี่นางฟ้าทั้งคู่นะคะ นางฟ้ากับเทวดานะ ใส่เขาเรียกว่าอะไร <laughs> มีปีกกันทั้งคู่เลยแต่ว่าความรักของคุณส่วนมากเลยนะ ชาวราศีธนูน่าจะติดในเรื่องของระยะทางจริงๆนะคะ น่าจะได้กลับมาใช้เวลาร่วมกันแล้วนะคะ ในเรื่องของ ใครที่มีระยะทางเข้ามาเกี่ยวข้องในเรื่องของความสัมพันธ์นะ จะได้ใช้เวลาดีๆร่วมกันแล้วล่ะ อดใจรออีกนิดนึงนะคะ in the near future เนาะ โอเค เรามาดูกันที่ Moonology นะคะ ขอ Moonology 1 ใบนะคะ ให้กับชาวราศีธนูคนมีคู่ค่ะ ในช่วงของเดือนกรกฎาคม นี่ The answer you need are coming ค่ะ คนที่คุณรอนะคะ สิ่งที่คุณรอคอยนะคะคำตอบอาจจะแบบว่า รอคอยความรักความคิดถึงอะไรแบบนี้นะคะเตยคิดว่าตอนนี้อาจจะยังไม่เน้นคำพูดแต่เน้นที่การกระทำเลยอะไรแบบนี้นะคะกำลังจะเดินทางมาหาคุณแล้วนะคะ คนคนนี้นะคะ สิ่งที่คุณรอนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการพัฒนาความสัมพันธ์ไปอีกขั้นหนึ่ง การแต่งงาน การคอมมิตเมนต์หรือการอยู่ด้วยกันหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ มันกำลังจะมาถึงคุณแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นจะอดใจรอกันอีกนิดนึง ตอนนี้ก็เติมความหวานให้กันไปก่อนนะคะสำหรับชาวราศีธนูคนมีคู่นะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆทุกคนเลยนะคะ คนที่ทั้งโสดนะคะ แล้วก็คนที่มีคู่ด้วยนะคะ ทั้งในเรื่องการงานการเงินก็ขอเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วก็เตยก็ขอฝากเพื่อนๆกด subscribe กดไลค์ คอมเมนต์เป็นกำลังใจกับเตยด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจดีๆ ที่จะทำคลิปดีๆให้กับเพื่อนๆอีกนะคะ โอเคสำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ ชาวราศีธนูขอบคุณและสวัสดีค่ะ